ถอดยัง
เปิดแล้ว
มันหล่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวสิ
อืมสวย
พี่ผูกมาไงวะเนี่ย
อ่า
ผูกไม่ต้องเกะไปลูกพี่นะตอบเลยหืมเดี๋ยวเจอตัวก่อน
เมื่อกี้เขามาส่ง
อ๋อ
โอ้ไม่ได้ดูเลยพี่
บอกเอาทีมคุณแอนมาเหรอ ใช่ใช่ใช่
ของใครพี่ของใครพี่
วิน
มันดิ้นเหรอ
ใช่ อืม
ไม่ต้องเจอไปทำที่ไหน
หืมเจทำอยู่บ้านนี่
สุดยอดนะ
อืมปิดที่ร้านไปทำอยู่บ้าน
เจ๊
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ว่า
ปลานกแก้วแม่
เออ สวยจังเลย
จับไว้จับไว้ครับ
น่ารักไหม
ตัวมันทำไมสวยอย่างนี้อ่ะ
น่ารักไหม
ตู้กองก็ได้นี่
โอ้
อืม
ปลาทำไมตัวมันสวยอย่างนี้เหมือนกับลายไทยอ่ะ
เออน่ารักนะ
เออเหมือนกับลายไทยเลย
ยังอัดให้มันอ้วน
ป้าไม่ไปเอาไอ้ชุดเล็กมาใส่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามาก่อน
อี
น่ารัก
แล้วทำไมไม่เอาไม้กันสั่นมาอีกอะเนี่ยเออเออดูมันว่ายเป็นเพื่อนกันดิน่ารักเชียวเออเออไปด้วยไปด้วยไปด้วยรอด้วยดิรอด้วย
อืมโอเค
อืม
ซานต้าไซส์น่ารักจัง
อืม
แต่แต่เค้กแดงตัวใหญ่นกแก้วเค้กนี่ไง
หางมันเป็นอย่างนี้เหรอคะหางมันจะไม่ติดใช่ไหม
นี่เก็บไปแล้ว
ติดเลย
เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็หาย
อ๋อ
โอ้ไม่แน่นเลยวะทำไมต้องซ้อม
นี่อะไรนะ
อินฟินิตครับ ถ้าภาษาคนเรียกมังกรเรียกปลาหงส์
เชื่อไหมว่าชุดเนี้ยตอนที่เขาซื้อพี่ไม่รู้เรื่องหรอก
อ้าวรู้ไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
มันต้องไม่รู้
ถูกครับ
เซอร์ไพรส์เหรอ
เออ แล้วมาคุยราคากันทีหลัง
ถ้ารู้แล้วมันไปยากครับ ไปถึงบ้านใหม่แล้ว
เฮ้ยนี่นี่นี่
งั้นปิดน้ำมาหน่อย ไม่เราถอดสัญญาออกแล้วนะ
อ่ะเร็วลูกออกมาเร็ว
ถอดสัญญาออกเลย
นี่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 สวยเชีย้ว
อ้า วมาแล ว
ถอดสัญญาออกยัง
หมดแล้ว
อ
โอืโย
ม มีสีทองสวยมากเลยอ่ะ
เออ
สีทองเหรอ
ใช่ค่ะมา
อย่าโดดนะลูก
อย่าพึ่งนะ
อืม
มันไม่ควรนะ
ต้องปิดตัวขึ้นมาไม่ได้
โอ
ไม่เป็นไรเปล่าเลย
้
มัน
อืมสวย
ปลามันรู้สึกมันปลาไว
น่าหาช้อนให้หน่อย
แต่มันก็ถือว่ามันไม่ค่อยซนนะดูดิมันไม่ค่อยแบบ
หาช้อนให้หน่อย
ฮะ
จะช้อน
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เวลามัน
อ๋อถูกแล้ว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 
เสือสวยมาก
ถูก ถูกแล้วนะ
เสือสีดีมาก
เอาประมูลมาได้แล้วน่ะโชคดีมาก
เอามูลมาใช่ถูก แม่งอยู่ในอยู่ในแท้งโคตรดำเลย
เออเรื่องพอพอมาใส่ในนี้ทำไมสีมันแบบ
เออ
ได้ไฟไงพี่
เ
เอ
ไฟ
อ
ออมันต้อง
สติกเกอร์มันขึ้น
ต้องอย่างงี้เลยวะ
เออ
ขึ้นตู้แล้วมันเหลืองเหลืองหน่อย
อ้าวไม่ใช่ปลานิลแล้วนี่
อะไร
นั่นไง
เฮ้ยเทคแดงสั้นพี่หนู
อ้าว
กรุณาให้ราคามันด้วย
อ้าวไม่ใช่ปลานิลแล้ว
อุตส่าห์หาสั้นได้ไอ้ยนี่มันปลานิลนี่วะ
เออเออตัวนี้ปลานิล
เออสวยสวยเออขึ้นตู้แล้วสวยนะ
อืม
อืม เออว่ะมันอยู่ตู้ดีกว่าอยู่ไอ้บ่อไฟเบอร์ไอ้บ่อพลาสติกเนาะ
อืมชิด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 
อืมแต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งอะที่เริ่มแดงแล้วอะเออเสือสวยเหมือนกันค่อยชั่วหน่อยรอเมียกูอินก่อนเดี๋ยวกูซื้อเพิ่ม
ไม่เอาอ่ะ
แล้วสีขึ้นด้วยเหรอพี่
มันขู่หนู
ขึ้นหมดเลย เอาใส่ให้หมดเลย
จะโดนเละไหมเนี่ย
ลองดูถ้ามันไม่ถ้ามัน
แต่อนาคตไกลนะตัวเนี้ย
ฮะ
บอสีอนาคตไกลนะพี่อยากเลี้ยงตัวดีๆอ่ะหัวสวยมากเลย
เออ นี่มันสั้นน่ารักเลยนะเออ
มันจะโดนกัดเหรอ
ไม่หรอก มันอยู่เยอะมันคงเล็งไม่ถูกหรอกว่าจะกัดตัวไหนก่อน โอเค
ไอตัวไหนวะที่มันดุ
มันอยู่ทุกตัว
ไม่ที่มันกัดไอ้นี่ไง
นี่ไงหางดำนั่นไง
ที่มันกัดหลอหั่นไง
ไอหางดำนั่นไง
ที่มันทะเลาะกันอยู่ทุกวันอ่ะ
หัวมาแต่เด็กเลย
โอ้จุ๊บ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 
โอ้น่ารักเชียว
อืม
โอ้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 สงสารมันปิดให้
ให้มันชินก่อนค่อยเปิดมันให้มันชินก่อน เฮ้ย เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
อ่า
เออ เริ่มเป็นเรื่องเป็นราว
นี่นี่นี่ตัวนี้ลอกแล้ว
เออ
มันลอกแล้ว
ไม่ใช่ปลานิลแล้ว